สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องบัสปัทมนัน Official จ้า มื้อนี้นะคะ เป็นเวลาตีสามนะคะ อาบน้ำอาบท่าแต่งตัวนะคะเพราะท่านได้แล้วนะคะ พี่น้องผมกับท่านได้แหงเพราะว่าพระเอกจุ้ยนะคะพระเอ่อโซเฟอร์ของเฮาคนขับรถของเฮา ไปกดดันก้อนหมูเลยค่ะมื้อนี้สิไปไหว้ครูนะคะอยู่ที่ จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่น้ำหนาวด้วยพี่น้อง หนาวอยู่ด้วยค่ะมื้อนี้ เบอร์สมาชิกของห้องค่ะ ตื่นไปค่ะ พระเอกเบนนะคะ
วันนี้สิไปบ่ายคู่ครับไปบ่ายโยเรียน
นางเอกวิวนะคะ สงสัยยังไม่ได้ตื่นนะคะ
ยังค่ะ
สงสัยยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นเลย
ตอนนี้มารอรับพระเอกเจมส์กับนางเอกแจนน้องแจนนะคะ มาไปค่ะมาไป มาเอาปะค่ะลงไป เดี๋ยวสิพาไปบุกค่ะพี่น้อง เพราะท่านเอกตื่น สงสัยยังไม่ตื่น นะคะ ตีสามพี่น้องตีสาม มาครับผม ผมมาเห็นเฮ้ ตื่นยังคะ
ตื่นแล้วค่ะ
น้องแจน
พร้อมเด้เนี่ย
พร้อมไปครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับ ผู้ใดนอนหนีพระเอกเกมนอนหนีนะคะ โอ้บ้าน
หกครับ
บ้าน หกคักนะคะ อะไรคะพี่น้องคะสมาชิกของเฮา พร้อมเบิดทุกคนแล้วนะคะ เดินทางไปเพชรบูรณ์นั่นดิมาเดี๋ยวพระเอกเกมบุ้ยเสือตัวนี้ไหมเสือเสือตัวเก่ง
คอมมาโดคอมมาโด
ผมทำสักอยู่
อันนี้เป็นรองประธานบริษัทรถบรรทุกคอมมานโด
คอมมานโด แมนค่ะ ใส่ประจำ
ไม่ออกนะน้องฟอมนะ น้อง น้อง
ถือว่าถ้ากับใส่เสื้อขาวอย่าง
เอา
ไปวัดก็ต้องใส่เสื้อที่นี่ต้อง
เบิ้งลูก
ใช่ไหม
เบิ้ง
ต้องใส่เสื้อเลี้ยงต้องไปวัดไหม
เบิ้ง ออกเลย
บรรยากาศตีสามตอนนี้ เราจะอวยไปทางวัด
ก็คือ บ่ทันได้นอนเนี่ยแบบ
ดูบรรยากาศทางวัด นะครับ มาค่ะพี่น้อง หนาว
ที่เดินก้าวไปตามนี้ใช่ไหม
ทางไปเลย
เราไม่เอาเหรอ
คุณมั่นใจแค่ไหนคะที่คุณใส่กางเกงสีขาววันนี้
สุกๆเลย มั่นใจว่าเพื่อน
<coughs> มั่นใจว่าเปื้อนนะคะ
ใช่
หนาวมาก ผมยังไม่แห้ง ว่าสิเป้าผมแล้ววะเนี่ย
ไม่ให้ ทำหุ่นเลย อุ้ยว่าได้อ่อนขอโทษ
พระเอกจุยกับว่ากดดันนะสินะ
โอ้ย
บริเหตุหยังค่ะแบบผมเปียกแล้วก็จะเป็นซิวอยู่หัว
อุ้ย
เอาละค่ะพี่น้อง ไปกันเลยเพชรบู
เจอกันค่ะ
รณ์นะคะ
เพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เขามาหอดแล้วค่ะ หนาว ตอนนี้ประมาณสิบห้าองศานะคะ ดู
ปุ๊หายที่ไหน
แต่ว่ายังไม่ถึงอ่าวัดภูเตศวรนะคะ วัดภูเตศวรแต่อยู่ตรงนู้น อยู่หมองไกลๆ ตัวนี้หมองลงพี่น้อง
ตอนแรกผมว่าหนาวด้วยครับพี่ ตอนแรกผมว่าหนาวตอนนี้ผมลืมว่าซื้อว่าผมหนาวแล้ว
หนาวแล้วนะคะ
ตอนแรกว่าหนาวเห็นบ่
ไม่หนาว ตอนนี้หนาวแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้จองศาพี่น้อง
แต่ว่าตอนนี้เขามีปัญหาค่ะพี่น้อง ปัญหาอย่างว่าตี ทางมันสั้น แล้วรถตู้ไปไม่ได้
ครับสิบหกองศา
ทางมันสั้นแล้วรถตู้ไปบ่ได้ครับพี่น้องคะตอนนี้ สงสัยเราจะได้เดินนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลอ่ะคุณเจมส์ เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นอะไรครับบรรยากาศเหมือนอยู่บ้านผมเลยครับ บ้านเกิดผมเป็นอย่างนี้เลยครับ
ประเทศอะไรคะ
สวิตเซอร์แลนด์ครับ
โอ้
อยู่อยู่ซูริกสวิตเซอร์แลนด์ครับ อยู่ติดกับเบลเยียมครับ
หนาวค่ะพี่น้อง ตามมา บรรยากาศ ตอนนี้ หนาว อุ้ย พระเอกเจมส์ก็ได้ เราต้องเดินนะคะ เพราะว่ารถตู้เรา ลงบ่ได้เพราะว่ามันต่ำค่ะพี่น้อง ถ้าถ้าลงมากก็คือแบบต้องเป็นรถไถเลยอะสเกิร์ตหนาเนี่ยคือออกไปเลยนะคะ ตอนนี้นางเอกกำลังถ่ายถ่ายรูปนะคะ ป๊าดพี่น้องมือวิวทั้งนั้น หมอกแห้งนะคะ พี่น้องขา หมอกแห้ง โอ้โห อันนั้นน้องดีมโซติตานะคะ หิวข้าวยังคะ
เดี๋ยวละ
หิวแล้ว
เย็นๆท่านไหนตื่นอยู่
โอ้โหนะคะ มาค่ะพี่น้องอุ้ยตรงนี้เป็นคือจังนี่ยังเกาะ ทุ่งทุ่งยังเกาะนี่ ทุ่งดอกยังนี่ เขาต้องแบบ เงียบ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 ไปแล้วพี่น้องไม่ค่อยแบบ บนหนาวนะคะ
วันนี้ไม่เห็นยังครับ
วันนี้มา ไหว้ครูนะคะ อุ้ยหนาวหิวข้าวแล้วพี่น้อง
ซิงเกิลซีวี ซิงเกิลซีวี
ได้ล่าสุดได้นั่งรถกระบะค่ะพี่น้องเข้าไปเพราะว่ารถตู้เข้าไม่ได้นะคะ รถตู้เข้าไม่ได้
ตู้มา
ไม่ได้
จะแตกเบิดอ่ะ
ว่าได้ซื้อไหมอ่ะ
จะกลัวอะไรสั่งใหม่แล้วอ่ะ
จะกลัวอะไรสั่งมาแล้ว
นั่นมันสูงกว่าที่ได้นั่น
ป้อนลงคุณ
ลงได้แต่รถเก๋ง
แต่ว่าคันสีออกสีวิกยังเดี๋ยวมาไม่ได้ดอก มันปุ้ย หูจังซี่นะเจียวนั่นมาเนาะ
สะเทือนน้ำสะเทือนบกเลย
แม่นสะเทือนน้ำสะเทือนบกไหม
ครับพี่น้องครับ
ตอนเดียว
ปลากล้วยครับพี่น้องปลากล้วยครับ
ขั้นตอนเดียวมาที่ก็เนาะนั่งไทยมาเลย
เนาะนั่นตอนเดียวมาซัก มันก็บ่ไก่ดิแหละ
รอดแล้วครับเพียงหน้าหน่อย ปลากล้วยครับหลังเขา
เขามีเดียน
เก็บดีนะ
ใส่ไฟใส่บอกไง เพราะปีผมมีไปแล้วมันก็ได้อยู่นี่ นี่แหละเป็นหมอปฏิบัติธรรมจะยังผี ไง มุกเลยนะ
ให้ข้าวอันเมียหน่อยไปเมียเมียหลวงไปตบเมียหลวงไปตบอัน ผัวหลวงให้
โอ้ย
ดับรถจ้ะ
เมียใหญ่ไปตบอัน
เออถ่ายวิดีโออยู่เสียเอาทุน
ตัวเราตัวหัวผ้าเนาะถ้าตัวหัวผ้าเนี่ยชุดสดนี่ยังไงวะ
ไปเอาไปดิ
สเกิร์ตกู
มาบ่ได้ดอก
ท้องมาเสียง อันนั้นเพิ่นมาอยู่สามหมื่นสมกายจอดที่มันจะเด่น
เออ แม่เหลียว
มันก็ต้องจำใจดูนะว่าเบิ้งมองนี่รู้มั้นี่ กูสิฮักเดี๋ยวไปมุมไหนครับผมเจอเขาพูดนะ
ว่าไปได้ปลาเดี๋ยว
โอ้ยเบิดเสียดมุมเนี่ย
มึงบ่ต้องมาหอดมุมนี้ดอกมึงเลยเหลือออกจากมุมหมดแล้ว เกิด
ค่าครับค่า
ลาดปูนค่ะ นี่แหละมันค่อยแบบ
สิลงมาแน่นอนมันจังได้
นี่แหละแบบนี้แหละค่อยแบบปฏิบัติธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ครับ ไอ้ตาตาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโทรศัพท์โทรศัพท์เร็ว
นี่คือเทิงเขาทองภูครับ
โอ้เห็นเห็นวัดแล้วเห็นวัดแล้ว คุณ
เรามาถึง
โอ้ยขุด
แต่คันนี้ยังขูด
เบียกลากลง
ยกลากเวียนบ่ยกเวียงบ่
ตอนนี้ฮอดเสร็จแล้วครับมันลงสาครับ
ตอนนี้ฮอดน่าจะฮอดเครื่องทางแล้ว อีกประมาณอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรถึงที่หมายปลายทางครับตรงนี้ครับ
รถไถผู้ใดล่ะมันไถเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้เอ้ามาอีกแล้ว
สูว่าไหนน้องบ้านอ่ะโอ้กระบะมาได้
มาได้ครับ
เดี๋ยวมาไงลูก
แต่เรา
รู้อย่างนี้น่าจะเอาฟอร์ดมาดีกว่านะคะไม่ต้องรถตู้เลยนะ
แต่เราเปิดประตูลงมาควักเลย
ค่าแล้วค่าแล้ว ไม่อย่างนั้นก็ฟอร์จูเนอร์ไปสัก
นี่คือบรรยากาศครับ นี่บรรยากาศครับพี่น้องครับ
เงียบเงียบเงียบ
วิวคืองามแท้ วิวคืองามแท้
มันหนาพากันตัวมึงมึง
โอ้แม่โอ้อย่างแม่หนาบ้านผีปอบ
นี่ล่ะบักนั้นตกยั่วนี่แหละเนี่ย บักนั้นมันตกยั่วผาตากเสือตายเลยมันบ่เกาะ
น้ำดีวะ
แม่นพัดอยู่ใส่
บรรยากาศครับ
ยี่บาทหนามึงคือลิงเลย ลงขึ้นไร หนามึงคือลิงไหล
มาขามที่อะไร
มึงจะเอากูลงตัว
มันบังแล้ว มันมีแต่ปลาไฟแล้วปะเนี่ยมันกับปลาไทย โอ้มันลงต่ำหรอ
เอามาแล้วเออเราติดละค่าแล้วค่าแล้ว
เราเราชี้แล้วตอนขึ้นแล้ว
สภาพแต่ละคนตอนนี้ครับ
นี่มาแปดปีแล้วครับนะ
เขาลงยังถึง วันนั้นวันนึงไหม
จะมายางก่อนเราปวดเหี่ยวอีกแล้วเพราะว่ามันหนาวมันเหี่ยว
มากเลย
ถ้าไปล้ำย้ำไปล้ำคือกัน คันว่าขึ้นก็บ่เหี่ยว
เหี่ยวนี่
โอ้ยจะแค่ออกแป๊บเปิดแต่แต่ อี วี เอ็ม ก็ได้ใช้แป๊บเปิดผู้เฒ่าเนาะ คนป่วยคนป่วยแหมมันผู้ใหญ่
ว่าคนพบยังไงวะ
มันขามันอ่ะ
แต่ว่ามันว่าซับเขาแหมคะ
เปิดแปดโมง มันต้องได้เปิดตัวนี้
ทางอย่างมาสั้นลงไปเนี่ย รถยังละจีบืนมันเนี่ย
กูว่าปล่อยเกียร์ว่างลงเลย
ไม่ได้ถีบจักรยานลงมาหนิมันเนี่ย ถีบเกินโก้
คือประกาศอยู่ครั้งนี้แต่ก็อยากให้เอียงเลย พกกลับไปฝั่งนู้นสิ
อ๋อนั่นแหม รถกูจะได้สิมาได้
โอ้ยไหลไหล เปียกดิทีนี่ก็เปียกดิวะ
เก็บวางว่าได้หรอกต้องเขียนนึง
นี่นี่นี่ผมให้ดู
ทางมาหอดแล้วครับ
ป้าจะซ้ำเสีย จากพี่น้องจ๋า
เหยียบขาดเลย กูลงมาบอกว่าตู่ตั้งใจแล้ว ว่าเขียนนี่ระเบิดรถ
เดี๋ยวห้อยรถลง
ตอนนี้แขนแขน
ลงเลย
เขียนถึง
เมื่อเพิ่นเอา
ดันนี่เลยเนี่ย
เมื่อเพิ่นเอากระถางไป
กันรถ
เพื่อจะจับ
กันสิอยู่บ่ละรุ่นนี้
มันลงเป็นพวกยุ่ง
เอาเวนขาว
คือมาได้สนะ
มันจะเวียนไม่เก่ง
คนเดียวคือคน
เออทำมาหลายคน
ผมไปโล่แลบเตียมาตี
บ้านบ้านมาบ้านหลังนี้ได้ได้ได้ระดับน้ำมงมึงมันหรอ
ได้ไว้
โอ้พี่น้อง แบบจักเสียสั้นครับพี่น้องคะ บรรยากาศนะคะ ขนาดยางยังได้ด่วนพี่น้อง ได้ด่วนนะคะ หัวด่วนครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาที่โรงอาหารนะคะ เหมือนมาปฏิบัติธรรมตอน เรียนหนังสือเลย บรรยากาศ อันนี้โรงอาหาร สถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะภูเตสวนน้ำหนาวนะคะพี่น้องค่ะ
ในโรงอาหารน่ะ
โรงอาหารละ
อันนี้ยัง
โอ้ยอย่าว่ามันกินกันแล้วทำไมเอ้าผมก็ล้างเฉยไปเลย
สวนไทยด้วยครับพี่น้องสวนไทย
โอ้ยถึงโรงอาหารถึงคุณ
โอ้ตรงนั้นเป็น
ไอ้ตรงนี้ที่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 เพิ่นที่เพิ่นมาไอ้
นุ่มเดียครับ
ปฏิบัติธรรม
ตามมาครับนุ่มเดียครับที่ไพ่บนไฟ
หลายคนนะครับหลายคนเพิ่นก็เสียเป็นมานอนนั่นมาโรงพยาบาล
เดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่ปลาครับ
บรรยากาศค่ะพี่น้องสงบเงียบนะคะพี่น้องค่ะสงบเงียบนะคะ มองเดินจงกรมนี่นี่พี่น้อง
หมอเขา
มาเกี่ยวจะไปหารับทุกหมอเขาพุ่นนะ
ที่เขาไม่ได้มั่ง
นี่หยัง
มันแมนเบอร์เนี่ย
ไปที่นั่งเพิ่งไปกิน
ผมยังมาอยู่เนี่ย
ที่นั่ง
ปวดเยี่ยวเขาเยี่ยวไปปวดเยี่ยวอ่ะป้าเจียนถืออะไรเนี่ย ยู
เอามาทำอะไรครับ
บุกโรงอาหารค่ะ เพราะตอนนี้หิวข้าวมาก ไปเบิ้งสองสองซิงด้วยแล้วสิไปถล่มมันโรงอาหารเหรอ คือว่า
แต่การเปิดประตูของพิศวงครับ คือว่าไงผมเปิดประตูเป็นครับพี่น้อง
โอ้ของแมว
ผมก็ต้องของแมวมาเปิดดีลูก
อันนี้สีโบกินเขาอยู่โรงคว้าเป็นครับ เพราะว่าหิวหลายพระเอกเจมมา เออมีไม้คาดไว้ครับพระเอกเจมงัวแล้วครับ
แมวมีแต่ตัวอวบ
เมื่อเราไม่กินเขาหรอกครับผมก็มาปิดน้ำเป็นเรื่องปีน้ำครับ
แจ้งจุดปืนของเขาอยู่ครับพี่น้องครับ
ฟอกน้ำเพิ่งจะครับ
โอ้พี่น้องครับเขาของก็หุง
มาหอดกับมาบุกโรงคว้าคนเลยครับผมบ่ได้สนฝ่าสนไฟยังครับผมหิวเขาหลายครับ
จะให้บาปเด้อหอมขอร้ายหลายตอนหอม
น้ำเพิ่งปิดบ่ได้บ่ครับ เพิ่งปิดน้ำเฉย ตายเพิ่นปิดน้ำไม่สิ
เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มื้อนี้พระเอกเกียรติมาลงศักดิ์ที่มา
ครับ
อ่าขอบครู่
ครับแมน
นะครับ ขอบครู่ครูบาอาจารย์นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นก็หิวข้าวหลายนะครับ
หิวครับว่ามันหิวครับโหยครับ โหยหลายตัวนี้จังเจีจังไหนหาอะไรกินก็บ่มีมันเหงา เอาเฮ้ยคนมาแล้วเอามาลูก หิวเขายังไงครับ ความอ้วนของแมวอุดมสมบูรณ์ครับ โทษครับโรงอาหารอยู่ตรงไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ เขาให้ทำกินเองเหรอฮะหรือไง อ๋อเหรอครับ เขาบอกให้มา ไออยู่ตรงโรงอาหารเขามีกับข้าวให้กินแต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นกับข้าวเลย ครับ แต่เห็นน้ำปลาอยู่ครับน้ำปลาข้าวมีอยู่ พอจะลองท้องก่อนได้ไหม นั่นเดี๋ยวแล้วอ่ะมาแล้วมาแล้วของหวังหมู่บ้านมาแล้วของหวังหมู่บ้านมาแล้วครับ
มันเปิดหน้าไหมผมว่าปิดน้ำซื้อ
เปลี่ยนสุดเลยบ่เฮา สวดมนต์อยู่
อ๋อเขาสวดมนต์อยู่ห้ามพูดเสียงดังใช่ไหมครับ
อืม
โอ้
นะครับสถานที่ที่จะมาถ่าย เอ็ม วี กันครับ นี่ฟิวครับ ครับพี่น้อง พริกครับพริกอยู่นี่ก็มีนะครับเรื่องเพราะมันว่าอยู่หลังเขาอยู่นี่พริกครับนี่ครับ อันนี้มันต้นใบกระท่อมมันนี่ครับ โอ้ปตอนลบปวดขาแล้วครับปตอนคืนนี้นะครับพี่น้องเอ้ย
สี่สิบกิโลครับผม อ่าใครกินกาแฟแล้วใครกินกาแฟ
ครับผมครับผม
ข้างบนบรรยากาศสวยมากนะครับ ข้างบนวิหารข้างบนเลยนะฮะตอนตอนตอนนี้เขาสวดสวดเรา
ตอนนี้เขาสิพากันไปไสครับ
ไปทั้งคู่ค่ะ
เออเพิ่นบอกว่า
เพราะว่า บ่เป็นหยังได้อค่ะบ่แม่นหนาวได้อค่ะพี่น้องที่ปากแหล่หิวข้าวหลาย
ไปยังครับ
ตายแล้ว
โซเฟอร์บ่พาจอดอันอันเซเว่นไหมครับ
จอดอยู่ครับพากันรับเบิด ผมก็จะสิว่าจังไหนครับ
คือเอ่อมื้อนี้จริง ๆ คือเฮาสิมาเอ่อไหว้ครูมาขอบครูครับพี่น้องนะครับ เป็นฤกษ์ดีนะครับในเฮ็ดเฮ็ดโปรเจกต์ใหญ่ๆแต่ว่าตอนนี้พากันย่าง
เดี๋ยวเขาจะอะไร
ครับ
มันเดี๋ยวเห็นง้อป่ะน่ะ ง้อป่ะ
ครับตอนนี้
เขาเนี่ย
ครับ
หิวเขาเดียวเนี่ยง้อป่ะ
ครับ
ให้กูตาไล่สิวะ
ตอนนี้พากันตา
ง้อป่ะแม
ตอนนี้พากันตาลาย
่ตาไล่ครับหิวเขาเห็นนั่นเป็นนั่นกินไปหมดเดียวเนี่ย
นะครับ
โอ้ตาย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 
นะครับ ตอนนี้มาฮอด ตอนนี้มาฮอดสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ หรือว่าเป็นวัด
ครับ
นะครับ เป็นวัด
ก๋วยเตี๋ยวช่ำแปลกๆเนาะก็ดีๆเนาะ
ตอนนี้ตามหาแต่กับเขาเลยครับไม่ได้ตามหาน้องอื่นเลยครับ วิวที่สวยปานนี้กระซ้างครับ ตอนนี้ตามหากับเขาซะก่อนครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวรถเกียร์เดี๋ยวเขามาดึง
ตอนนี้เราผ่านอ่าประตูสวรรค์ข้างหลังเขามาแล้ว
ประตูสวรรค์ ค่ะ
นะครับ ตอนนี้พากันเดินทางผ่านประตูสวรรค์มาแล้ว แต่ว่าสวรรค์ชั้นต่อไปคือการรับประทานอาหาร
รังนกครับรังนกยังไม่สกัดนะครับ
นี่
ยังไม่ได้สกัดนะครับ ขานี่ไปหมดแล้ว
ทีมทีมทีมงานสายเดินครับ ทีมงานสายเดินครับพี่น้องครับ
อืม
ใช่ก็ค่ะ
นะครับ มึงแต่ละคนครับทีมงานสายเดินครับวันนี้นะครับ
ค่ะ
พี่น้องที่ อยากมาตรงนี้พี่ชื่อว่าสถานที่นะครับถ้าเกิดพี่น้องอยากมา
อ่าเซ็นอ่าเซ็นมานำหนาวนะครับ เด้อเลี้ยวมาอ่าขับออกจากไอ้สามแยกที่มานำหนาวนะประมาณ ประมาณแปดกิโลครับ จะอยู่ขวามือ
อืม นะครับถ้าเกิดพี่น้องผู้ใดอยากที่จะมา
ดีๆก็ไม่สังเกตจะไม่เห็น
นะครับ มา ปฏิบัติธรรมนะครับมาเรียนรู้นะครับเรื่องของธรรมะ นะครับตัวนี้เรียนเชิญพี่น้อง นะครับขอมา
ให้เบื้องข้างหน้าเบื้องบรรยากาศข้างหน้าครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้เบื้องบรรยากาศข้างหน้า
สวยมากสวยมาก
สู้ครับผม
สู้ค่ะด้วยใจศรัทธา ขึ้นไปต่อค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้องแตน
ออกกำลังกายตอนเช้าเนาะ
กาแฟจ๋ากาแฟ
สู้ต่อไป
คน คนบอกว่า มามีหลายคนทุกองค์ เอาเขากันรู้แล้ว นี่มาแล้วผม
มีการเราก็มีมาแล้ว
สภาพแต่ละคนตอนนี้คือ
มันมีตัวอะไรไป
สุดยอดนะครับนี่กำลังเดินทางเข้าไปไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงนี้นะครับพี่น้อง มาเลย
มาหอดค่ะพี่น้องคะหมองนี้เป็นหมองที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ที่ลงไปที่ลมที่ลมของคุณปิยะนะครับ
คนก็จะไม่รีบนะคะพี่น้องคะแปดเก้ารูปนะ
ขึ้นไปเทิงนะครับ
เก้าองค์นะคะ ตรงนี้เราก็จะไปต่อนะคะ
เดินทางไกลนะ
ต่อไปพาน้องไปกินชาบูนะถ้าได้โฆษณาเลย
ผมไปยืนอยู่แล้ว
คิดอะไร
เช้าแล้วก็บ่ายกลางคืนตามชุดเลย
พวกเดิน
สลับกันเลย
อยู่บนหิน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
พอชุดเช้าพักชุดบ่ายเข้าชุดบ่ายเข้าชุดกลางคืนเข้า ครับสลับกัน
เสื้อไพ่ที่ไอ้ปู
เอา
ตั้งหมด
ไปพร้อมลุย ถ้าไปพักหนาว
ปกติ
อันนี้ อันนี้เป็นแพะนะครับมูลแพะนะครับมูลแพะ
เป็นแพะเลี้ยง
<laughs> เมื่อยค่ะพี่น้องตอนนี้ท้องห้องจอกๆแต่ว่าสวยมากพี่น้องพี่น้องบรรยากาศเนี่ยค่ะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างนะคะ